เตือนภัยดวงช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับแล้วก็เรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะฮะรวมถึงนะครับเรื่องของคนใส่ร้ายใส่ความนะครับเป็นช่วงที่ใครที่มีศัตรูนะฮะศัตรูทั้งหลายแหล่นะฮะของเรานี่แหละเขาจะออกอาการเยอะนะครับแล้วก็มาทำให้เราเดือดร้อนนะครับแล้วก็ใครที่บางคนเขาเรียกว่าไม่ได้ศัตรูนะครับเป็นเหมือนกับคนที่แบบ มีปัญหาหรือมีประเด็นกันนะฮะในที่ทำงานอะไรก็ได้หรือว่าข้างบ้านก็ได้นะฮะหรือบางคนอาจจะเป็นคนรู้จักนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็มาหักล้างเลยฮะหรือว่าหักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเขาเหล่านี้นะครับที่เขาจะมากลั่นแกล้งรังแกนะครับเขาจะมีบทบาทนะครับกับเราในช่วงครึ่งเดือนหลังเต็มที่เป็นพิเศษนะฮะอันนี้พูดถึงโดยรวมนะฮะเพราะว่าตอนนี้ดวงเมืองนะครับมีทั้งดาวอาทิตย์ดาวราหูนะฮะดาวคู่นี้มันไม่ถูกกันนะครับพุธอีกดวงนึงครับกับราหูมันก็ไม่ถูกกันนะฮะซึ่งนะครับไอ้กลุ่มนี้นะฮะมันมีความสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการใส่ร้ายใส่ความกลั่นแกล้งรังแกอิจฉาริษยานะฮะโยนความผิดมาให้นะครับหรือว่ามีเรื่อง fake news นะฮะบางคนอาจจะใส่ร้ายใส่ความนะครับเอาชื่อเราไปพูดในทางที่ไม่ดีหรือว่าเอาเราไป เรียกว่าไปเผาให้ให้คนอื่นก็ฟังหรือว่าเอาชื่อเสียงเรานะครับไปให้คนอื่นเขานะครับย่ำยีนะฮะแล้วแต่ว่าเกิดขึ้นอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างน้อยให้รู้บางทีอาจจะเป็นหัวหน้านะครับที่มองเราผิดนะครับแปลว่าในช่วง <coughs> จากนี้ไปนะฮะพยายามนะครับทำอะไรต้องมีหลักฐานมีพยานแล้วก็อย่า อยู่ๆนะครับอยู่ๆมันก็เรารู้สึกแบบไม่พอใจใครนะฮะแล้วก็จะไป มีประเด็นหรือต่อว่ากันนะครับฉะนั้นระวังอย่าทะเลาะกันนะฮะหรือว่าอย่ามีปัญหาต่อกันเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่เดือดร้อนกันได้ง่ายครับดาวพุธอาทิตย์ราหูนะฮะสามดวงนี้นะครับมันสัมพันธ์เมื่อไหร่ที่มัน spark กันเต็มที่นะฮะบางคนจะมีปัญหานะครับบางคนแบบในพื้นดวงเดิมเป็นคนที่ถูกอิจฉาริษยาอยู่แต่แรกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะในช่วงนี้ก็จะหนักหน่วงขึ้นนะครับรวมถึงนะครับ พวกเอกสารนะครับจะตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายนะครับรวมถึงมีโอกาสที่แบบจะถูกเทหรือถูกเลื่อนนัดนะครับได้บ่อยขึ้นนะฮะแปลว่าอะไรแปลว่าโดยรวมทุกท่านนะฮะพยายามมีแผนสำรองหน่อยถ้าจะมีการนัดหมายแล้วก็ทำอะไรต้องมีหลักฐานนะครับเหมือนกับว่าถ้าเราคุยสั่งของสั่งงานอะไรแบบนี้นะครับแบบคุยปากเปล่านะฮะแล้วปรากฏว่าเราทำสินค้า Product ออกมานะฮะแล้วสุดท้ายมีประเด็นคือไม่มีสัญญานะครับนี่จะปากเปล่าเพราะฉะนั้นอะไรที่ตกลงกันด้วยปากเปล่านะฮะ ไม่โอเคนะครับพยายามอย่างน้อยหาหลักฐานหาพยานหาลายเซ็นหาเครื่องยืนยันเอาไว้นะครับจากนี้ไปนะฮะหรือว่าเอกสารช่วงนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะฮะบัญชีภาษีนะครับเช็คสต็อกสินค้าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะครับคุณจะหลุดหลงลืมได้ง่ายนะครับพุธราหูเนี่ยมันยังเป็นช่วงที่ข้อมูลสูญหายด้วยนะครับฉะนั้นใครที่ทำงานอะไรก็ตามพยายามนะครับ save ไฟล์ของตัวเองเอาไว้แล้วก็อย่าประมาทครับทบทวนสั่งงานไปแล้วก็ไปทบทวนนะฮะคอยตามงานเป็นพิเศษหน่อยนะครับอันนี้ผมพูดโดยรวมเลยนะฮะเพราะว่าอาทิตย์พุธราหูนะครับมัน spark ได้ทุกราศี แล้วมันก็จะเจออิทธิพลมากหรือน้อยมากกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็ไม่อยากเจอสักน้อยก็ไม่เอานะครับเราก็ได้เตรียมตัวเป็นพิเศษนะฮะบางราศีอาจจะมีแค่เจอแบบผิวๆเฉียดๆนะฮะอันนี้เราบางคนเขาก็ไม่เอานะครับไม่อยากเจอเลยเพราะว่าคุณก็ต้องรัดกุมรอบคอบนะครับจากนี้ไปทำงานนะครับรัดกุมรอบคอบเป็นพิเศษคอยทวนดีๆแล้วก็อย่าคุยปากเปล่านะฮะทำอะไรต้องมีหลักฐานมีพยานมีคนรู้เห็นนะครับหรือว่ามีลายลักษณ์อักษรนะครับในการที่จะคุยหรือสั่งการสั่งงานนะฮะรวมถึงนะครับในช่วงนี้ความจำไม่ค่อยดีจะหลุดหลงลืมได้ง่ายนะครับฉะนั้นก็เลยบอกว่าโอกาสที่จะลืมของไว้ที่นู่นที่นี่นะครับหรือว่าสั่งการสั่งงานแล้วลืมนะครับบางทีอาจจะมีรับคำสั่งอะไรมาแล้วก็ลืมทำอะไรอย่างนี้นะครับพยายามไม่ว่าจะจดให้มากกว่าจำหรือว่าจะหาอะไรมาช่วยมีความจำหรือว่าจะทำให้ด่วนที่สุดก่อนหรือแต่แล้วแต่ว่าสไตล์ของใครแต่ว่าอย่างน้อยก็รู้ว่าดวงหลุดหลงลืมได้ง่ายเป็นพิเศษอย่างนี้ไปเนาะแล้วก็ตรวจงานดีๆครับให้ละเอียดนะฮะงานอะไรที่เราต้องส่งหรือใครที่ต้องยื่นเอกสารอะไรในช่วงนี้นะครับช่วงครึ่งเดือนนี้นะฮะยื่นเอกสารควรจะยื่นเอกสาร วีซ่านะฮะหรือว่ายื่นเอกสารทำสัญญานะครับซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือทำอะไรก็ตามนะครับมันจะหลุดหลงลืมบางทีไปยื่นแล้วปรากฏว่า เอกสารพลาดนะครับหรือว่าหลุดลืมเอกสารอะไรบางอย่างคือมันต้องเตรียมความพร้อมมากกว่าปกตินะครับจากนี้ไปนะฮะเตรียมความพร้อมให้หนักหน่วงเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ตรวจเช็คตรวจทานดีๆแล้วก็เราระมัดระวังนะครับการคุยกันตกลงอะไรก็ด้วยปากเปล่าแล้วสุดท้ายเขาจะไม่ทำตามหรือว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าเขาอาจจะบอกว่าเราไม่ได้พูดนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีหลักฐานถูกไหมฮะรวมถึงนะครับใครที่ต้องระบบธนาคารนะฮะหรือว่าระบบของบัญชีนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับตัวเลขแล้วก็เกี่ยวข้องกับการเงินนะฮะสมมุติว่าบางวันนะฮะมันอาจจะมีวันที่เราจำเป็นจะต้องใช้เงินหรือว่าทำธุรกรรมทางออนไลน์อะไรก็ตามแล้วอยู่ๆผมยกตัวอย่างนะฮะแบบตู้นะฮะเสียนะฮะหรือว่าอาจจะระบบนะครับร่มชั่วคราวนะฮะมันก็จะมีปัญหาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็เตรียมความพร้อมในไว้ล่วงหน้านะครับจำเป็นจะต้องกู้หรือเอาเบิกเงินออกมาก่อนแล้วค่อยนะครับถึงวันสำคัญก็ค่อยเอาไปชำระนะครับไม่ต้องแบบฉิวเฉียดเกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมันต้องเตรียมความพร้อมล่วงหน้านะครับเอาไว้ก่อนหรือว่าถ้าจะต้องยื่นเอกสารอะไรก็ตามในช่วงรุ่งขึ้นวันนี้คุณต้องเตรียมแบบเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือสิ่งที่ฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของของดาวอาทิตย์ดาวพุธราหูเนี่ยสามดวงนี้ครับมันจะ spark เรื่องของการหลุดหลงลืมถูกเลื่อนนัดผิดนัดได้ง่ายแล้วก็เรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองนะครับมันจะมีปัญหาด้วยการที่บางคนนะฮะอาจจะพูดอย่างทำอย่างอะไรนี้นะครับคือเราต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ระบบของบัญชีภาษีตัวเลขนะฮะระวังหลุดนะครับฉะนั้นใครที่ทำงานเรื่องราวเหล่านี้หรือจำเป็นจะต้องนะครับใช้ธุรกรรมนะฮะทางออนไลน์ดึง iBanking อะไรก็ตามนะครับก็เตรียมความพร้อมเผื่อไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะรวมถึงครับในช่วงนี้ครับมุมดาวครับถ้าใครที่ตั้งใจนะครับอยากจะ มีการเดินทางนัดหมายนะครับในวันสำคัญสำคัญคุณไปก่อนเวลาหรือคุณเผื่อเวลาด้วยนะฮะเพราะว่าถ้ามีการนัดมีการประชุมหรือว่ามีวันสำคัญที่คุณต้องพบเจอใครนะครับคุณเตรียมการล่วงหน้านะครับโอเคนะฮะนี่คือเรื่องราวครับในช่วงตั้งแต่วันนี้ครับไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมนิดนึงว่ามันจะมีอะไรที่ขลุกขลักมีอะไรที่ไม่ค่อยราบรื่นนะครับแต่ไม่ใช่ไม่สำเร็จนะฮะมันสำเร็จแหละนะครับเดี๋ยวแล้วบางราศีก็แก้ปัญหาได้ง่ายแต่บางราศีก็แก้หาปัญหาได้ยากหน่อยแต่ผมพูดครอบคลุมทั้งหมดเพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากให้มีการพลาดแม้แต่น้อยเลยนะฮะเราก็จะได้เตรียมความพร้อมละเอียดรอบคอบช้าแต่ชัวร์นะครับสไตล์การทำงานในช่วงนี้ครับละเอียดรอบคอบช้าแต่ชัวร์นะครับแล้วก็อย่าฟังคำหรือว่าอย่าเชื่อใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการตกลงหรือคุยอะไรกันในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าจะมีเรื่องของมิจฉาชีพหรือว่าอาจจะมีใครที่เอาเปรียบเรานะครับหรือว่าศัตรูในที่ทำงานศัตรูรอบบ้านรอบข้างอะไรกันแล้วนะครับช่วงนี้เขาจะมีบทบาททำให้เรายุ่งยากวุ่นวายได้นะครับฉะนั้นก็ต้องอย่าประมาทกับคนเหล่านี้ด้วยนะฮะโอเคครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับแล้วก็รอดปลอดภัยรวมถึงนะฮะอย่าให้ผิดพลาดอะไรกันนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ